ขึ้นค่ะปีนี้นี่คือกระโดดขึ้นมาถึง 20% เลยค่ะ กระโดดชุบเลยไม่เคยเกิดขึ้นแบบนี้ค่ะไม่เคยมีแบบนี้อย่างเมื่อก่อนเนี่ยเทียนพรรษาจะขึ้นมาก็แค่กิโลกรัมละบาท2บาทอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาปีนี้เนี่ยต้นทุนกระโดดขึ้นมาห่างจากปกติเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยเป็น 20% เลยค่ะ
แล้วมันจะมีผลกับยอดขายอะไรบ้าง
นะคะเยอะมาก มีผลค่ะ คือมีผลกับทางร้านค้า เพราะร้านค้ากำไรน้อยลงมาก เพราะเรายังยืนหยัดขายในราคาเดิม ขึ้นไม่ได้ แต่กำไรเราหายไป
อืม
เรายอมที่จะให้กำไรมันหายไป เพราะว่ายังไงยังไงแล้วเรามีความเชื่อว่าในเมื่อว่ากลุ่มลูกค้าของเรามีความประสงค์ในการที่จะทำบุญ เราก็เหมือนกับว่าเอานะถึงแม้ว่าณวันนี้เนี่ยกำไรเราจะน้อยลงแต่เราก็ยังเป็นการส่งเสริมให้เขาได้ทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
เทียนขนาดไซส์กลางจะเป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มของผู้ซื้อหาไปทำบุญเองนะคะและในส่วนของราชการเนี่ยกลับกลายเป็นพลิก วิธีการทำนั่นก็คือว่าทางส่วนราชการจะซื้อเป็นลักษณะของกระบอกเทียนพรรษา เพื่อที่จะมีส่วนร่วมกันกับชาวบ้าน ให้ชาวบ้านมาหล่อนะคะมาหล่อหลอมเองกันในวัดหรือว่าในสถานที่ที่ราชการจัดไว้อย่างเงี้ยค่ะ
ได้ค่ะ ดีกว่านี้จะเป็นผ้ามิสลินค่ะ 140ค่ะ โอเคมิสลินเป็นทุเรียน 140 บาท แล้วก็ผ้าดี มีค่ะมี
เราหากระเทียมนี่ไม่เคยกรอบเลย น้อยเนาะ ไปเนอะ
ครับผม
เนี่ยผมมีนี่พอดีนะเดี๋ยวออกทีวีผมบอกออกทุกครั้งเลยครับ เดี๋ยวได้ออกทีวีแล้ว วางแบบต้นอะไรก็ไม่รู้ใครสั่งใครก็ไม่รู้เรื่องอะไรก็กำลังจากเขาขึ้นรถผมก็เลยถามว่าไม่ เพราะมันเอาสามที่เขา เอาขาเราเกินห้ามขาดเด็ดขาดเถอะคือผ้าอาบน้ำฝนแบบผืนมาตรฐานทั่วไปนะครับ แบบราคาย่อมเยาแต่ถ้าอย่างดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นตัวดีขึ้นมาก็ตัวประมาณนี้
อ๋อ
จะเป็นผ้าสบงขึ้นมาเลยไซส์มันจะใหญ่ขึ้นมา
เขาเรียกผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝนที่ถวายคู่กับเทียนนะครับ
อืม
ครับ
ผ้าอาบน้ำฝนขึ้นราคาด้วยไหมครับปีนี้
ไม่ขึ้นครับราคาเท่าเดิมถ้าผ้าอาบน้ำฝนไม่ขึ้นราคาเดิมเลย
อ๋อ อ๋อ อย่างถ้าแบบปกตินี่ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ตัวเลขสุดก็คือ69 บาทเอง
อ๋อมันมีตามแต่ขนาดใช่ไหมแล้วถ้าแบบพิเศษหน่อย
ครับผมใช่แล้วตัวนี้ก็คือใหญ่ขึ้นมาอีก ไซส์ขนาดสัก2 เมตร
เออ
นะครับ2 เมตรมันก็จะใหญ่ขึ้นมาจากตัวนี้ก็ขายผืนละ100 เดียวเนี่ยครับ
อ๋อ อ๋อตามราคานะฮะ
ได้อยู่ราคาเดิมๆครับไม่ขึ้นครับตัวนี้ในส่วนนี้ ไอ้นี่คือมาตรฐานของผ้าอยู่ละ
อืม
นะครับแล้วตัวช้างก็ทั่วไปได้หมด ครับมันเป็นประมาณนี้เลย
อ๋อ อ๋อโอเค
ครับ
อย่างละเช้า